อีกกล่องหนึ่งน่าจะสับเล็กกว่านี้หรือเปล่าผมจะว่ากล่องนี้ใหญ่หน่อยกล่องนี้เล็กหน่อยมันจะได้นั่นกันไป
เราไม่ได้ทำขายอยู่แล้ว
ใช่ เส้นหมี่ ผมสั่งเส้นหมี่เอ็น ลูกชิ้นแล้วก็เนื้อตุ๋นให้พี่โดโด้ชามนี้สั่งเป็นพิเศษครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ10 โมงสวัสดีครับ10 โมงหรือยัง
โน่ใครเนี่ยใคร
นี่ ป้าอะไร
โน่ใคร ออส
ป้าออสนี่มี FC บอกว่า
หล่อเลยนะดูดิ
ทำไมไม่พาโดโด้มาหาเจ้อ๊อดมั่งพามาตี 3ไม่ได้นะต้องมาตอนนี้
เนี่ย
นี่
นายพลกับฝากไว้ให้หวานเจี๊ยบเลย
นี่ สละเหรอฮะ
ใช่ไม่มีหนามแล้วเขาล่อนหนามยังไงก็ไม่รู้
อ๋อเยี่ยมเลย
หวานหวาน
ขอบคุณมากอาโดถือไว้ขอบคุณป้าออสก่อนขอบคุณครับก่อน
วันนี้โอ้โหรู้แต่งตัวหล่อเลย
งั้นก็ อันเนี้ย
แล้วเอารถอะไรมา
ขี่มอไซค์มา
อ๋อ เรารถตู้
ก็ไปเอา
ต้องแช่น้ำแข็งนะ
แล้วแต่ลองดูดิว่าเขาสับโอเคไหมผมว่า ไอ้กล่องหนึ่งเขา
เราต้องไปซื้อกันไว้
อาจจะสับใหญ่หน่อยแต่ผมก็บอกว่าอีกกล่องนึงให้สับเล็กกว่านี้ นี่ แล้วไอ้ตรงไส้เขาว่าไอ้เครื่องปรุงอ่ะเขาก็แยก
เออก็โอเคอย่างเงี้ยนะ
เนาะ
ใช่ใช่ก็โอเค
ใช่ไหม อีกกล่องหนึ่งน่าจะสับเล็กกว่านี้หรือเปล่าผมจะว่ากล่องนี้ใหญ่หน่อยกล่องนี้เล็กหน่อยมันจะได้นั่นกันไป
เราไม่ได้ทำขายอยู่แล้ว
ใช่ ก็
ทำสามบ้าน
มาส่
เขาส่งไก่
งของส่งไก่
ส่งไก่
เตรียมที่จะทำโชว์ อันนี้ยังไม่ขายใช่ไหมโชว์ก่อน
ก็ทำ
แกงเผ็ดไก่ย่าง
ใช่ก็มีบ้านหมอบ้านอาจารย์แล้วก็บ้านออดแค่นั้นเองสามบ้านพอ
นั่นแหละโอเค 2 ตัวโอเค
สองตัวพอแล้ว
อันนี้เขาสับแบบชิ้นเล็กหน่อยอันนี้เจ้อ๊อดชอบแบบไหนเดี๋ยวเผื่อวันหลังจะติดใจทำอีกจะได้บอกเขา อันนี้เขาสับแบบให้มันชิ้นดูย่อมหน่อย ก็อธิบายเขาฟังอ่ะเพราะว่าสนิทกันจากปรีชา
เข้าพอๆกันแหละอาจารย์
พอกันเนาะ
พอกัน
ถ้าเจ้อ๊อดจะอะไรก็ลองไป
ถ้าเล็กกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วเดี๋ยวเละแล้ว
เดี๋ยวเละใช่ใช่
เออเละอันนี้
โอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะลงมือทำนะฮะเพื่อนๆติดตามอยู่ในคลิปนี้แหละอันนี้แหละสูตรที่เขายัดเข้าไปในพุง
อ๋อเขาใส่ในนี้
เขาใส่ไปในพุงไก่แล้วย่างไงมันก็เลยหอม
จะหอม
คลุกข้าวกินอร่อยมากนะเจ้อ๊อด
เอาไปไหมล่ะอาจารย์เอาไหม
ไม่ผมยังไม่ได้กิน
เอาอาจารย์ไปทำอะไรอ่ะ
แล้วเจ้อ๊อดไม่เอาเหรอเอาไม่เอางั้นเอามาเดี๋ยวผมจะเอาไป
อาจารย์ไปทำอะไรอ่ะเนี่ย
มันเป็นพริกไทยกระเทียมรากผักชีไงสูตร
ใช่
อันนี้สูตรเฉพาะของเขาเจ้อ๊อดลองชิมดูเอาไว้เจ้อ๊อดนั่นแหละ
เผื่อ
ลองชิมดู
ไปทำอะไรอย่างอื่นได้
ใช่ มันก็พริกไทยกระเทียมรากผักชีแล้วเขาก็ยัดไปแล้วก็ย่างอยู่กับไก่นั่นแหละอร่อย เวลานั่นนะผมบอกเก็บมาให้หมดนะ ผมเอาคลุกข้าว แล้วบางทีถ้านั่นก็คั่วหอมเป็นกรอบๆนะ
ใช่เราก็ไปผัดอย่างอื่นได้เนี่ยเอาไปผัดเป็นหมูใส่หมูก็ได้เนี่ยนะ
ใช่ใช่ พรุ่งนี้จะมาถามว่าเจ้อ๊อด ทำอะไร
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอาเองใช่ไหม
ใช่ พรุ่งนี้ มาดูไงมาดู
มาดูตรงนี้นะ
ครับ เอาไก่ไปให้เจ้อ๊อด
เดี๋ยวออส
สองพ่อลูกยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยฮะภารกิจ
มันเจ็บท้อง
ยุ่งเหยิงตั้งแต่เช้า ไปธุระมีนัดตอน 8 โมงกว่า
ถูกไหม
แล้วก็รีบมาร้านจ่าปรีชาตามคลิปที่ผ่านไปแล้วนะฮะ แล้วก็เลย รีบเอามาให้เจ้อ๊อดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเจ้อ๊อดเขาปิดร้าน 10 โมงแล้วเขาก็จะต้องรีบไปพักผ่อน ข้าวปลามันยังไม่ได้กิน ขับรถกลับเห็นฝนโปรยปลาย หลบฝนมาเข้ามาที่นี่ฮะ เคยถ่ายทำร้านนี้แต่ว่า ร้านเขาอร่อยอร่อยมากนะ เป็นเจ้าดังที่มี ลูกค้าเยอะ ชื่อว่าร้านเนื้อตุ๋นน้ำแดง 5 ดาวฮะ มีความพิเศษตรงที่ว่านั่งอยู่เนี่ย หอมมาก แล้วเขาก็จะมี
เอาแล้ว
นี่ ตัวพริกอันนี้จะเอาจิ้ม หรือว่าจะเอาละลายกับน้ำแกง เนี่ยเป็นสูตรของเขาเนี่ย เป็นพริกเป็นเหมือนกับเป็นพริกไทยดำแล้วก็มี เหมือนกับเป็นพริกไทยดำแล้วก็มี เครื่องเทศเครื่องผัดเป็นคล้ายๆพริกผัดอะแต่ว่าจะจิ้มก็ได้หรือบางคนก็ผสมปรุงใส่น้ำส้มใส่อะไรก็สุดแล้วแต่ใจปรารถนา แต่ว่าเหมือนกับว่ามันเป็นสูตรที่ทำให้เขามีความแตกต่างจากอย่างน้ำซุปเขาก็แตกต่างอยู่แล้วอะความหอมอะแต่ยิ่งอันเนี้ยยิ่งเพิ่มความหอมขึ้นมา หอมอะ เหมือนกับมีความเป็นพริกไทยนะเด็กมันเป็นพริกไทยดำ แล้วก็จะมีสมุนไพรอื่นๆนะคงจะเป็นสูตรของทางนี้นะ พี่โดสั่ง เส้นใหญ่เส้นใหญ่ไม่มีเอาเส้นหมี่นะเขาไม่มีเส้นใหญ่
ไม่มีเส้นใหญ่ไม่มี
สั่ง เขาไม่มีเส้นใหญ่ โดกินเส้นหมี่โอเค แล้วก็ ผมเคย มาทานหลายครั้งแล้วผมก็เอา ใส่ไปในก๋วยเตี๋ยวนะแต่มองว่ากลิ่นมันก็คล้ายๆกับน้ำซุปงั้นวันนี้ ผมจะปรุง พิเศษ เอาไว้จิ้ม เป็นเกาเหลา ผมก็จะปรุง
ดูนี้ทาน
ตามสูตรก็คือ อันนี้เขาเหมือนกับเป็นไม่มีรสชาติอะเป็นเผ็ดๆนัวๆเฉยๆอะ ผมจะใส่น้ำตาลลงไป บางคนเห็นเขาก็ใส่น้ำปลานะแต่ว่าผมใส่น้ำส้ม น้ำส้มของเขาจะเป็นสีนี้ เป็นพริกปั่นนะไม่ใช่ตำนะปั่นเพราะว่าเนียนเลยเป็นเนื้อเนียนเลย ใส่ให้เยอะๆเยอะเพราะว่าเหมาะกับเจ้าก้อนนี้ของเขา
อืม
ภารกิจยุ่งครับไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ ขาตั้งขาเติ้งอะไรมาเนาะ ย้อนกลับไปยุคเดิมก็คือเนี่ย
เอาไง
ถือกล้องแล้วก็ทานแล้วก็ถ่ายแบบนี้ อันนี้ของพี่โอโด
อืม
พี่โอโด ทำแบบพ่อไหม น้ำจิ้มไหมน้ำจิ้มไหม น้ำจิ้มไหมหิวน้ำชน
เอาแล้ว
รอ รอพ่อ น้ำชา
น้ำชา น้ำชาเก๊กฮวย
มีกลิ่นเก๊กฮวยเหรอ พ่อได้กลิ่นชา โดโดจมูกดีกว่าพ่อหรือเปล่า
เนอะ
เดี๋ยวพ่อผสมแบบนี้ให้นะ โอเคไหม จิ้มก็จิ้มไม่จิ้มก็สุดแล้วแต่ เพราะว่า เวลาทำอะไรนะโดโด้เขาจะ เห็นอะไรแล้วเขาก็จะทำตาม นี่ โดไม่จิ้มเดี๋ยวพ่อก็จิ้มเอง ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆฮะ10 โมงกว่า
อย่ามาฟัง
คุณยายปรุงอยู่ก็จะช้าหน่อย
อย่ามาฟัง
ละเมียดละไมทำค่อยๆทำผมไม่ไปดูข้างหน้านะเพราะว่า
ไหน
ไม่มีอะไรเหมือนกับว่า
อืม
เขาจะมีเนื้อสดแล้วก็ลวกแล้วก็ตุ๋น เดี๋ยวผมเอาคลิปเก่าที่เคยดูเขาตรงนั้น ไว้ตอน end screen แล้วกัน
น้ำชา ไม่
เพราะว่าตรงนั้นก็ ไม่ได้หั่นเนื้อหั่นอะไรเหมือนร้านอื่นนะเหมือนกับเขาจะเน้นไปเรื่องของการตุ๋น
มาเอง
อยู่ในหม้อเลยอยู่ในกระทะใหญ่นั่นเลย
ตั้ง
ทุกอย่างจะอยู่ในนี้ นอกจากที่จะเป็นเนื้อสดแล้วเขาถึงจะลวก เดี๋ยวตอนคิดตังตอนกลับค่อยไปดูแล้วกันนะ
ครับ
ก็มีหม้อตุ๋นต่างหาก แต่หอม ความพิเศษของที่นี่เขาคือความหอมนะ อ๋อแล้วเส้นเขามีอย่างเดียวนะมีแต่เส้นหมี่นะเขาไม่มีเส้นอื่นนะครับเส้นหมี่กับเกาเหลา เขาขายแค่2อย่าง เด็ดไม่เด็ดก็ออกหลายรายการนะเพื่อนๆคุยขโมงบ่าย 3 โมงตี๋อ้วน ร้านเด็ดประเทศไทย รอก๋วยเตี๋ยวบอกก่อนอยู่ตรงไหน
อัน
เลี้ยวซ้ายเนี่ยไปแยกท่าพระ
ไอ้หัว
ไปแยกท่าพระจะตัดผ่านถนนจรัญสนิทวงศ์ เลี้ยวขวาเนี่ยไปวงเวียนใหญ่
ไปวิญญาณ
อย่างเนี้ยถนนเพชรเกษม เป็นต้นถนนเพชรเกษมนะถนนเพชรเกษมจะ เริ่มต้นจากวงเวียนใหญ่ใช่ไหมเนี่ยไปวงเวียนใหญ่
อืม
ถ้าทะลุตรงไปก็ไปคลองสานแต่นี่ทะลุตรงไปก็ไปบางแค ตรงไปเนี่ยไปบางแค ที่เห็นช่องด้านในอ่ะเป็นสะพานข้ามแยกท่าพระนะ ร้านเขาอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวตอนทานเสร็จผมไปถ่ายหน้าร้านให้ดูอีกทีแล้วกัน เส้นหมี่มาก่อนนี่ดูให้พ่อดู จะเป็นสไตล์น้ำแดงนะฮะ เส้นหมี่มาก่อนเป็นสไตล์น้ำแดง แล้วก็เส้นหมี่ ผมสั่งเส้นหมี่เอ็น ลูกชิ้นแล้วก็เนื้อตุ๋นให้พี่โดโด้ชามนี้สั่งเป็นพิเศษไป ชิมน้ำซุป รสชาติกลมกล่อมอร่อยครับ เติมไหมพี่โดโด้ ดูนะพี่โดโด้ คนเอาเจ้าตัวนี้มาใส่ให้ช้อนหนึ่ง
แต่
นี่
เดือคะ หัวใจ อ่ะ
พริกป่นไหม เราพริกป่นไหม
ครับ
ไม่ใส่ให้ น้ำส้มอีกช้อนหนึ่งแล้วกันไหม พี่โดเขา ใส่เปรี้ยวเหมือนพ่อ
อืม แล้วก็เปิดร้านที่บ้าน
ชิมสิอร่อยยัง อร่อยยังโอเคนะทานเลย ทานเลย ทานเลย นี่ มาแล้วของผมเป็นเกาเหลาครับ ผมสั่ง เอ็นเปื่อยม้ามไส้ เอ็นเปื่อยม้ามไส้
อะไรมาก
นี่ คนเอาเจ้าความหอมของอันนี้พร้อมน้ำส้ม ลงไป2 ช้อน โน้ทานเลย ทานเลยครับ พริกป่น โดทานเลยครับ นี่เกาเหลา แบบนี้เลย นี่เอ็นตุ๋น เนื้อเปื่อยหั่นเป็นลูกเต๋า
ผักทานี
ไส้อยู่นี่ไส้อยู่นี่ ม้ามอยู่นี่ม้ามอยู่นี่ เพื่อนมาทานข้าวกันครับ
มาแล้วครับ ผักทานี
อร่อยแล้ว วางลงไปเลย ต้องคือ ดูทานเลยครับ
คน สวยใจดำ
นี่ ไส้ พริกเมื่อกี้มีความเผ็ดนะ เผ็ดหอมอะเผ็ดหอม
ตูเรน
นี่ เอ็นอย่างสะใจ เหมือนตัดเทียนเลย ช้อนกดลงไปนี่ เหมือนตัดเนยตัดเทียนเลย
คือแบบบอกนะ กัน
น้ำ ฝนตกแล้ว ดีที่แวะเข้ามานะฮะ แวะหลบฝนด้วยแหละ ทีแรกว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวหลัดตลาดพลูตรงแถวคลองสาน แต่ว่าคงไม่รอด เจ้าของร้านโทรมาว่าเดี๋ยวนี้หายไปเลยบอกว่าเดี๋ยวจะแวะเข้าไป ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นตลาดพลูฮะเดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามนะเดี๋ยวพาไปทาน สุดยอด ทานเลย ทานเลยครับ อืม ก็ทานแล้ว ก็ทานแล้ว หายร้อนแล้ว เนื้อตุ๋น อืม อืม นะ อร่อย อิ่มแล้วเมื่อกี้ พี่โดกินโรตีไปอันหนึ่งก็จะขโมยลูกชิ้นนะถ้าโดโดช้า ขโมยลูกชิ้นนะ แกล้งขโมยลูกชิ้น ปัง พอแล้ว เขา เงยงะงะครับ กินแล้วก็หยุดมือลอย เลยต้องแก้ ก็คงประมาณนี้นะครับลูกค้าเริ่มเข้าร้านมาเยอะแล้วเดี๋ยว ไปจ่ายตังค์เขาครับ เดี๋ยวพาไปหน้าร้าน ให้ดูหน้าร้านว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนเนาะ ใกล้เที่ยงลูกค้าทยอยเข้ามาเยอะแล้ว ครับขอบคุณครับ
เนี่ยเจ๊
อร่อยมากนี่ เนี่ยฮะเชิงสะพานข้ามแยกท่าพระฮะ ร้านก็อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็ไปวงเวียนใหญ่ครับ อ่ะดูหน้าร้านเขาอีกครั้งหนึ่ง โด
บน
อ๋อเขามีนั่งชั้นบนได้ด้วย โดครับ
เด็กหญิงปลาพง
ก็คงประมาณนี้ครับเจอกันคลิปต่อไปครับใครผ่านไปผ่านมาแนะนำฮะน้ำซุปหอมเนื้อตุ๋นอร่อยรสชาติถ้าใครไม่เคยมาทานก็
คือน้ำ ตอน
จะบอกได้ว่ารสชาติไม่เหมือนกับที่เคยทานมาเนาะ หอม เนื้อตุ๋นเด็ด เจอกันคลิปต่อไปครับโลกบ๊ายบาย บ๊ายบาย